In Christ Ministries งานรับใช้ในพระคริสต์ค่ะ
การฟื้นฟูของคริสเตียนคืออะไร การฟื้นฟูเป็นช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ทางวิญญาณในคริสตจักร ซึ่งเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นที่จะฟื้นฟูคืนมาใหม่ มีความรักที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นต่อพระเจ้า และมีความปรารถนาที่จะกลับใจและเดินในความชอบธรรม การฟื้นฟูนี้สามารถนำไปสู่ความมุ่งมั่นต่อหลักการของคริสเตียน เช่น การอธิษฐานและการนมัสการที่เพิ่มมากขึ้น และความปรารถนาในการประกาศข่าวประเสริฐ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การฟื้นฟูในอดีตสามารถส่งผลกระทบต่อบุคคล ชุมชน หรือทั้งประเทศ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสู่บุคคลและการพัฒนาสังคม เกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงการฟื้นฟู 1. เกิดการฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณ แต่ละคนจะสัมผัสได้ถึงความเชื่อที่ฟื้นคืนมา ซึ่งมักถูกเรียกว่าการตื่นรู้ใหม่ๆ หรือการฟื้นฟูคืนสู่สภาพเดิม 2. การจดจ่อที่ถ้อยคำของพระเจ้า มีความกระตือรือร้นที่จะศึกษาพระคัมภีร์มากขึ้น และมีความปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า 3. การอธิษฐานและการนมัสการที่เพิ่มขึ้น การฟื้นฟูเป็นที่ทราบกันดีว่ามีการนมัสการและการอธิษฐานอย่างลึกซึ้ง 4. การกลับใจและการเปลี่ยนแปลง ผู้เข้าร่วมจะรู้สึกถึงความบาปของตัวเองอย่างแรง ซึ่งนำไปสู่การกลับใจและการละทิ้งนิสัยบาป 5. มีผู้รับเชื่อใหม่ การฟื้นฟูมักนำผู้คนเข้ามาเชื่อในพระคริสต์เพิ่มขึ้นอย่างมาก 6. ผลกระทบต่อสังคมและชุมชน การฟื้นฟูสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางสังคม เช่น ความเห็นอกเห็นใจที่เพิ่มขึ้นต่อคนยากจน คนป่วย และผู้ด้อยโอกาส ประโยชน์ของการฟื้นฟูมีอะไรบ้าง สำหรับบุคคล การฟื้นฟูสามารถนำมาซึ่งความหวัง จุดมุ่งหมาย และความมุ่งมั่นใหม่ในการดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์ สำหรับคริสตจักร สามารถปลุกคริสตจักรให้ตื่นจากความเฉยเมยทางวิญญาณ และนำไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกันที่มากขึ้น และการรับใช้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับสังคม สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความเมตตาและการปฏิรูปสังคม ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาชุมชน ต่อไปคือสิ่งที่วิกิพีเดียกล่าวถึงการฟื้นฟูของคริสเตียน การฟื้นฟูนี้ถูกนิยามว่าเป็นช่วงเวลาแห่งพระพรและกิจกรรมใหม่ๆในคริสตจักร ผู้สนับสนุนมองว่าการฟื้นฟูคือการฟื้นฟูคริสตจักรให้กลับมามีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและเปี่ยมด้วยพลังกับพระเจ้า หลังจากช่วงเวลาแห่งความเสื่อมถอยทางศีลธรรม พระเจ้าเป็นผู้ริเริ่มการฟื้นฟู ซึ่งตรงกันข้ามกับการรณรงค์การเผยแพร่ศาสนาทั่วๆไป
อย่าเป็นคนเหล่านั้นที่ไม่อยาก มีประสบการณ์ใหม่ๆ อย่าเป็นคนเหล่านั้นที่ติดอยู่กับสิ่งเก่าๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิต จะต้องโต แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่โต จะต้องเปลี่ยน และทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเปลี่ยน มันจะมีการท้าทายค่ะ หน้าตาของฟื้นฟูจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ให้เรา คิดถึงคริสตจักรของประเทศไทย เวลาตุ๊กพูดคำนี้ ตุ๊กพูดถึงทุกคน ที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนในประเทศไทย แล้วทุกคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะอยู่ ในที่ที่สวยมาก แล้วเราก็จะนั่งอยู่ใกล้ๆแม่น้ำที่ไหลอยู่ที่สวยสวยมากๆหญ้าก็สีเขียว แล้วก็มีหิน มีที่นั่ง โอ้ยมีสารพัด เพราะว่ามีคนทุกแบบค่ะ แล้วแม่น้ำอันนี้ก็วิ่งผ่านทุกจังหวัดเลยค่ะ แล้วมันก็วิ่งผ่านทุกเมือง แม่น้ำอันนี้นะคะ สะอาดแล้วก็สดชื่นค่ะ แล้วในบางที่ของแม่น้ำนี้ ก็จะมี คลื่นในตัวแม่น้ำเนี่ยค่ะ มีคลื่นแค่ที่อาจจะหมุนนิดหน่อย แล้วก็ดูรุนแรง แต่แม่น้ำอันนี้ก็ไหลอยู่ค่ะ โฟลว์อยู่ แล้วหลายคน มาหาแม่น้ำอันนี้ค่ะ ที่แม่น้ำนี้นะคะ ล้อมรอบ จะมี กลุ่ม3กลุ่ม กลุ่มแรกนะคะ เป็นชนิดของกลุ่มนะคะ เขาก็จะยืนไกลจากแม่น้ำหน่อยค่ะ เขาจะอยู่ ดูคล้ายๆว่าข้างบน ในระดับบนของ ภูเขาน้อยอันนี้ค่ะ แต่ว่าคนเหล่านี้เขาไม่มีความปรารถนาที่จะต้องลงไปที่แม่น้ำ แต่เขาก็ยังสามารถที่จะมองดูบรรยากาศแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น รอบตัวเขาแล้วก็ลงไปถึงแม่น้ำ เขารู้สึกปลอดภัยที่นั่นค่ะ ตรงที่เขาอยู่ ข้างบน ภูเขาน้อยอันนี้ค่ะ กลุ่มที่สองค่ะ จะเป็นคนที่ว่ายน้ำอยู่ ในแม่น้ำอันนี้ค่ะ แล้วเขาก็เล่นว่ายเล่นน้ำ แล้วก็รู้สึกเขารู้สึกปลอดภัยมากกับผู้อื่นที่อยู่ในแม่น้ำนั้นด้วยค่ะ กลุ่มนี้นะคะเขาหิวมาก แล้วเขายอมที่จะทำทุกสิ่งแล้วก็ไปทุกที่เพื่อที่จะได้การแตะต้องของทรงสถิตของพระเจ้าค่ะ เขาต้องการอันนี้มากๆลูกเรียกเขาว่าเป็น ผู้ที่เสพติดการเจิมค่ะ ภาษาอังกฤษลูกจะเรียกเขา anointing addicts แล้วกลุ่มที่สามนะคะ จะเป็นผู้ที่มาแล้วเขาก็ตั้งปิกนิก แถวแถวแม่น้ำค่ะ ลูกเรียกเขา ในภาษาอังกฤษ toe dabbers แต่ในภาษาไทยก็จะเป็นผู้จิ้มนิ้วโป้งของเท้า ไปทดสอบน้ำค่ะ เขาจะเป็นผู้ที่ไม่ค่อย เข้ามาว่ายเขาไม่อยากจะเปียก เขาไม่อยากจะเลอะเทอะเขาไม่อยากที่จะ เสีย ฟอร์มเขาค่ะ เขาจะเป็นผู้ที่แค่ ทดสอบว่าน้ำนี้เย็นไหมน้ำนี้ร้อนหรืออุ่น โดยใช้นิ้วโป้งเท้าเช็คน้ำดูค่ะ กลุ่มนี้ ยังมีความกลัวที่จะเจอกับพระเจ้าค่ะ เขายัง ซ่อนอยู่ค่ะแล้วเขาก็ยังสังเกตการอยู่ค่ะ จริงๆเขาอยู่ในโหมด การศึกษาค่ะ แล้วก็รับ แค่ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะรับผิดชอบได้ แต่ธรรมดานะคะ คนที่อยู่ในแม่น้ำแล้วก็ว่ายน้ำอยู่แล้วก็รู้สึกดีในน้ำแล้วก็สบาย รู้สึกดีกับคนอื่นด้วยที่อยู่ในแม่น้ำด้วย เหมือนเด็กเล่นน้ำค่ะ คนในกลุ่มนั้นนะคะเคยมาจากกลุ่มที่3ที่กลัวนิดหน่อย แล้วก็ เขาจะต้องใช้เวลาที่จะดู แต่เมื่อเขาชัวร์แล้วนะคะ เขาจะเป็นกลุ่มที่กระโดดเข้าไปในแม่น้ำ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่า เขาแค่ระวัง แต่เขาไม่ได้ไปเพื่อที่จะวิพากษ์วิจารณ์ แต่เขาแค่ระวัง เพราะว่าเขาต้องการพระเจ้าจริงๆค่ะ กลุ่มนี้เหมือนกัน หวังว่าคุณเข้าใจภาษาวิญญาณที่ตุ๊กพูดอยู่กับคุณนะคะ เพราะว่าแม่น้ำอันนี้นะคะ ตุ๊กพูดถึงแม่น้ำแห่งชีวิตของพระเจ้าค่ะ ประชุมฟื้นฟูนะคะ ที่จัด ในลักษณะคนเยอะมาก เช่นคริสตจักร หรือว่า ที่มีคนจำนวนเยอะมาก แล้วเขาตั้งใจที่จะมีฟื้นฟูค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนแคมป์เล็กน้อย เพราะว่ามันจะต้องเข้าไปอยู่ในที่ที่การเจิมโฟลว์แล้วก็เยอะมากค่ะ ตุ๊กไม่เชื่อว่าการฟื้นฟูนะคะ กับหมู่คนใหญ่เยอะมาก จะเกิดได้ถ้าเราไม่ได้อยู่ใน การเต็มอิ่มและล้นของทรงสถิตของพระเจ้าค่ะ จะมีการสอนถ้อยคำเยอะมาก เพราะว่าถ้อยคำที่มีชีวิตที่ถูกสอนออกไปเนี่ยจะเข้าไปในคน แล้วก็เริ่มทำหลายสิ่งหลายอย่างกับชีวิตของคนนั้นค่ะ เราไม่สามารถที่จะบังคับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เคลื่อนได้ แต่เราสามารถที่จะเตรียมบรรยากาศ เพื่อที่พระองค์จะเคลื่อนไหวได้ เวลาตุ๊กพูดถึงเตรียมบรรยากาศนะคะ ตุ๊กหมายถึงสิ่งนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราสอนอยู่ แล้วสอนเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วสิ่งที่เป็นการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตุ๊กอยากจะถามผู้ฟังเดี๋ยวนี้เลยค่ะ คุณคิดไหมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า จะแวะเข้ามาในประชุมนั้นแล้วก็มาฟัง คิดไหมคะ เพราะว่าตุ๊กคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่านามของพระองค์จะถูกอ้างอย่างถูกต้อง แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะมาเช็คดู ว่าผู้ที่คุยถึงพระองค์จะให้เกียรติ กับพระองค์หรือเปล่า เมื่อเช่นนี้เกิดขึ้น และพระองค์ พอใจ และพระองค์เห็นหัวใจของคนที่อยู่ในห้องประชุมที่หิว กระหายและต้องการพระองค์ อย่างแน่นอนค่ะ พี่น้องคะ คุณจะเห็นการเคลื่อนของพระเจ้า ในทางที่คุณไม่เคยได้พบมาก่อนเลยค่ะ เปิดหัวใจที่จะรับสิ่งเหล่านี้ได้เลยค่ะ ตุ๊กมีคำแนะนำนะคะ ให้กับผู้ที่จะถูกเรียก เป็น นักฟื้นฟูในอาณาจักรของพระเจ้าบนโลกนี้ค่ะ ตุ๊กอยากที่จะให้คำแนะนำค่ะ จากผู้ที่เป็นนักฟื้นฟูของพระเจ้าคนหนึ่งค่ะ Don't try to be like anyone else. อย่าพยายามเป็นเหมือนคนอื่น แค่เรียน คุณมีหน้าที่ที่จะเรียนอย่างเดียว อนุญาตข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับฟื้นฟู และอนุญาต ประสบการณ์ของฟื้นฟู โดยเข้าไปอยู่ใน การฟื้นฟูหรือการเคลื่อนของพระเจ้า โดยไม่ตินะ เข้าไปเพื่อที่จะเรียนอย่างเดียว แล้วก็รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ หลังจากนั้นเอาทุกสิ่งทุกอย่างก็เคี้ยว เคี้ยว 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 แล้วคุณก็จะรู้ว่าเมื่อที่เราได้ฟื้นฟู แล้วก็เข้าใจนิดหน่อย หรือว่าได้เห็น หรือว่ามีประสบการณ์ เราก็จะได้รู้ว่าเรารับ รสชาติแบบไหนได้ ไม่มีนักฟื้นฟูคนไหนที่เหมือนกันเลย แต่ละนักฟื้นฟูก็จะเป็นแต่ละเชฟ ที่อยู่ในร้านอาหาร แต่ละคนเขาก็จะทำอาหารแบบที่เขาเก่ง บางคนอาจจะฟื้นฟูจากแนวที่นำการ ประกาศเยอะมากออกจาก ฟื้นฟู แล้วก็ another หรือว่าอีกคนหนึ่งอาจที่จะเป็นนักฟื้นฟูที่เป็นครูที่สอนเก่งมาก เขาก็จะจับในจุดของการเปิดเผยของถ้อยคำพระเจ้า เมื่อที่เราได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า หลายชั่วโมงมากต่อวัน เราจะเริ่มเติมเต็ม แล้วก็ภาชนะของเราที่ถูกยิง ใส่แล้วก็มีรูรั่ว ก็จะถูกโปะ แล้วก็เราก็จะเป็นภาชนะที่บรรจุการเจิมของพระองค์ได้ แล้วก็ทรงสถิตของพระองค์ เราก็จะเริ่มได้ถูกเติมเต็ม แล้วก็เต็ม แล้วก็เต็มขึ้น แบบที่ตุ๊กพูดนะคะ คุณไม่ต้องเป็นเหมือนคนอื่น คุณไม่ต้องมาเหมือนตุ๊ก คุณไม่ต้องไปเหมือนอาจารย์คนไหน คุณก็เป็นแบบที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสร้างคุณเป็น และอย่า copy do not copy อย่าเป็นนกแก้วนะคะ อย่าทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำ อย่าพยายามทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำอยู่ค่ะ เพราะมันอาจจะไม่ work ให้คุณ เพราะการทรงเรียกเขาเฉพาะมาก และของคุณก็เฉพาะมาก เราเรียนรู้สิ่งดีๆ แล้วเราก็เข้าดึงสิ่งนั้นเข้าไปอยู่ในหัวใจเรา เพื่อที่พระเจ้าจะใช้แล้วก็ปรับให้มันเข้ากับตัวคุณนะคะ คนที่เป็นนักฟื้นฟู ในทั่วไปที่ตุ๊กได้เจอนะคะ จะเป็น ผู้ที่เป็นนักเทศนาค่ะ แล้วก็ผู้เผยพระวจนะ จะเป็นสองกลุ่มนี้ค่ะ ตุ๊กไม่ค่อยเห็น นักประกาศ เป็นนักฟื้นฟูมากขนาดนั้นค่ะ เพราะเขาก็จะมี sign and wonder เกิดขึ้นอยู่แล้วในการทรงเรียกของเขาค่ะ คำเผยพระวจนะนะคะ เราเรียกในภาษาอังกฤษ prophecy prophecy คำที่ได้รับ จากพระเจ้าผ่านผู้เผยพระวจนะค่ะ เป็นสิ่งใหญ่มากในการฟื้นฟูค่ะ คนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้ยินจากพระเจ้าค่ะ เขาไม่ได้ถูกสอน ผู้เชื่อหลายคนไม่ได้ถูกสอนที่จะอธิษฐานอย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้ถูกสอนที่จะได้ยินจากพระเจ้าโดยตรง ช่องทางอันนั้นน่ะที่จะต้อง มีที่จะสื่อสารกับพระเจ้า ไม่ค่อยดีนะคะ เขาไม่รู้จักวิธีที่จะใช้เบอร์โทรของพระเจ้าค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรามีคริสเตียนในประเทศไทยที่ยังเป็นเด็กค่ะ แม้แต่เขาอาจจะเป็นคริสเตียนมาหลายปีมาก 30-40 ปี แต่เขาก็ยังเหมือนเด็ก เขาก็ยังมาหาผู้นำของคริสตจักร แล้วก็ขอความช่วยเหลือ แล้วก็ขอให้อธิษฐานเผื่อ เพราะว่า ไม่รู้ตรงไหนในการเดินของเขามัน แบบขาดการสอนตรงนั้นเลย การสอนที่เขาจะต้องเชื่อมกับพระเจ้าโดยตรงอ่ะ อย่าเข้าใจตุกผิดนะคะ มันก็มีเวลา ที่พระเจ้าได้ ดึงคำไว้ ที่จะต้องให้กับคน แล้วก็จะพูดผ่านผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเพื่อที่จะ ตอบบางคำถาม หรือว่าเพื่อที่จะสถาปนาบางสิ่งบางอย่างในหัวใจของบุคคลนั้น พระเจ้าก็ใช้พวกผู้เผยพระวจนะ ที่จะยืนยันการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของบางคน ผู้เผยพระวจนะ มักจะแต่งตั้ง บางคนในพระคริสต์แล้วก็มีคำสั่ง ว่าเขาจะต้องทำงานร่วมกับพระเจ้าอย่างไร เขาจะร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการงานอย่างไร ดิฉันได้กลับมา ที่ประเทศไทย 29 ปีที่แล้ว แล้วตอนที่ ตุกย้ายกลับมาที่ประเทศไทย ตุกมากับความตั้งใจที่จะนำการฟื้นฟูมาให้ประเทศไทย แต่มี คนที่ไม่เชื่อเยอะมากอะ unbelief การไม่เชื่อ ตุกต้องใช้คำนี้การไม่เชื่อเยอะมาก แล้วก็ ศาสนาในคริสตจักรของพระองค์มันเยอะมาก ก่อนที่จะได้รับหยดสองหยดจากพระเจ้าเพื่อคนน่ะ เกือบที่จะ เหนื่อยมากค่ะพี่น้องค่ะ ตอนที่ย้ายกลับมาที่ประเทศไทย เพื่อที่จะนำความจริงของพระเจ้ามาให้ประเทศไทย ตุกโดน ข่มเหงค่ะ จะใช้คำภาษาอังกฤษนะคะ persecuted อย่างแรงค่ะ พระเจ้าเป็นผู้เรียกตุกกลับมาประเทศไทย ตุกไม่ได้เลือกเองค่ะ แล้วก็ การทรงเรียกของตุกนะคะ เป็นการทรงเรียกเจาะจงเฉพาะเลยค่ะ พี่น้องถูกเรียกมาก่อนพื้นฐานของใบโลกนี้ถูกสร้างค่ะ ในภาษาอังกฤษเขามีคำพูดนะคะ Don't cry over spilled milk แปลว่าอย่าไปร้องไห้กับนมที่มันหกไปแล้ว เราแค่ ลุกขึ้น แล้วก็เรียน และตอนนี้เราก็มีสติปัญญามากขึ้น แล้วเราก็ต้องเดินหน้า ถ้าคุณได้ถูกข่มเหง เพราะว่า คุณรู้ว่าคุณทำในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คุณทำนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณ ทำเองแต่สิ่งที่พระเจ้าทำจริงๆเลยค่ะ ถ้าคุณถูกข่มเหง สิ่งแรกเลยตุ๊กต้องพูดนะคะ ให้อภัยค่ะ ให้อภัย อย่าแบกสิ่งนี้ อย่าเอาเข้าไปในหัวใจ ให้อภัย ตุกมีความขอบคุณให้กับพระเจ้าที่ส่งผู้ที่ข่มเหงตุกค่ะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ใช้เขาเพื่อที่จะตรึงตุกค่ะ ตรึงตุกที่ไม้กางเขนเลยค่ะ เพราะสิ่งนี้ตุกได้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย พระเจ้าซื่อสัตย์ God is faithful. I have received the kingdom. ตุกได้รับอาณาจักรของพระองค์แล้วค่ะ แล้วมีคำเดียวค่ะ แต่ต้องสำแดงออกมาในภาษาอังกฤษ It's so awesome. It's so awesome, like wow. พระเจ้าสัญญาตุกบำเหน็จในสวรรค์เยอะมาก พี่น้องคะ ตุกอยากที่จะเห็นพี่น้องคริสเตียนได้มีประสบการณ์กับพระเจ้า พระเจ้าอยากจะเปิดเผยตัวเองให้กับคุณค่ะ God bless you. เจ้าอวยพรทุกคนนะคะ